ของฉันก็เหมือนกันละแก
เดี๋ยว
เล่นใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบทแบบว่าไม่ตบตีกันได้ไหมที่แบบว่าสวัสดีค่ะ
เล่นใหญ่มากเอาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาแบบว่า
ไม่ตบตีทำไงดีอะคะ
ร้ายด้วยคำพูดเออ
เออ
อุ๊ย
หืม
เจนดูสิเขาจะซื้อบ้านให้ฉันใหม่ด้วยแหละ
ไม่รู้ว่าเมียหลวงเนี่ยเขาเคยได้บ้านแบบนี้กันหรือเปล่า
นี่
ดูสิ
แต่งหน้านานไหมเนี่ย ฮะ
ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ค่ะ
เอาผมมาให้ยืมหน่อย ตอนที่อยู่กับผัวฉันใส่ผมอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ทำไมคะมันติดผมติดมือติดมือหัวมันวิ่งไปเหรอคะ
เออ มันยุ่ย
ว่าสิมันมีผมสีทองๆอย่างเงี้ยเป็นที่บ้าน
อ๋อ
คุณพิสุทธิ์คะคุณพิสุทธิ์นะ
เดี๋ยวอันนั้นของพี่จุ๋ยค่ะ
อ๋อเหรอ
เอาไปก่อน
โอ้ ยพี่การพอแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุลมุนวุ่นวายไปกับพี่เจี๊ยบสองเจี๊ยบพี่ดับเบิลเจี๊ยบ
วันนี้วันนี้ชวนนั่งไหนดีคะนั่งเลย
นั่งตรงนี้สองคนเอาเก้าอี้
โอเคโอเค
ขอโทษนะคะยกเก้าอี้เองได้เลย
โอเคโอเค
สวัสดีนะคะ
นะ
โอเค
พี่
มามา
ค่ะ
เจี๊ยบ
มี
สวัสดีค่ะ
ยกเก้าอี้เองได้เลยนะ
ได้ได้ขอบคุณค่ะ อันนี้มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
มาเป็นกอง
มามี
ค่ะสวัสดี
หนุน
ทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
จะทำอะไรอ่ะ
มามีขายอะไร
โอ้ย
ว้าย
แม่ขายคอนซี
อาจจะดู
ทำไม
ลเลอร์
อาจจะดูเหมือนเล็กพริกขี้หนูแบบนี้นะคะ
พี่สวยจังเลยอ่ะ อุ้ยหนูดีใจเพราะหนูเพิ่งดูละครของพี่ไง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ชื่อเรื่องอะไรนะที่ที่พระเอกเป็นเป็น
ขอบคุณค่ะ
host อ่ะ
อ๋อ นั่นแหละ
เออ
โอเค
เรื่องอะไรนะแกที่พระเอกเป็น host อ่ะที่น้องก้าวกับ
จำชื่อไม่ได้
กับจีน่า
อ๋อน้องก้าวกับนี่ไง
จีน่า
จีน่าใช่จีน่าเป็นลูกแล้วจีน่าก้อนผมแบบนี้เลยเอาไปไหนอะ
ใช่
จ้าแม่
ไปเอา prop อะไรสักอย่าง
อ๋อไปเปลี่ยนชุดเหรอไปเปลี่ยนชุดทำไมเปลี่ยนชุดอ่ะ
มันเปลี่ยนชั่วโมงละชุดมันเปลี่ยนชั่วโมง
ไปเอา prop อะไรสัก
ยางเอาตรงนี
กี่ชั่วโมงละชุด
อย่าง
้เอาตรงนี
ทุกค้นค่ะคืออย่างนี้คืออย่างนี้พี่เจี๊ยบอ่ะเคยเป็นผู้หญิงที่แบบผิวสวยที่สุดในเอเชียมาแล้วมีคนโดนโหวตตอนที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์หนึ่งแต่ว่า
เออ จ๋า โอ้
ไอ้บ้าเอ้ย
ย
ฉันยังไม่เคยไปผ่านจุดนั้น
ตอนนี้ก็คือ อายุจะห้าสิบปีอีกหกเดือนนะคะ
อันเนี้ยคือพี่เจี๊ยบคือดูสวยมากอันนี้พี่เจี๊ยบที่เจนนี่ดูละครในช่วงนี้โอ้บนพระจันทร์มีกระต่าย
<laughs> อ่าใช่
อ่
แล้วก็ของพี่
มี
า
อ่ะเป็นจา
ชื่อ
อะไรคะ
กีตาความรัก
ใช
เย้
่
นี่
คุณน้ำระพีพัฒน์มาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่มา
พี่น้ำวันนั้นน้ำเขาพูดถึงคุณด้วยนะวันนี้เขามา
หรอหรอต้องพูดแหละเพราะหนูเป็นนางเอกเขา
ค่ะนี่คือ
พี่เจี๊ยบหาขอโปรก่อนแล้วเดี๋ยวเราขายกัน
ค่ะก็คือเป็นเอ่อปกติเนี่ยเราขายหกร้อยกว่าบาทแต่ว่าวันนี้นะคะมาที่เจนนี่นะคะพี่เหลือสองร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
จ้ะ อ๋อ
ก็คือเจี๊ยบไปทำมาจากเกาหลีนะคะก็คือแบบต้องบอกว่าตอนนี้อายุอีกไม่กี่ปีก็จะอายุห้าสิบปีแล้วจริงๆถ้าสมมติว่าลบหน้าหมดเลยถ้าคนไปดูใน
อืม
TikTok ของเจี๊ยบโอเคเนาะ
สวยมาก
ถ้าไปดูใน TikTok เจี๊ยบนะคะจะเห็นเลยว่าเจี๊ยบอะเดี๋ยวนี้เรากล้าที่จะลบหน้าทั้งหน้าให้ดูเราจะมีร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ของเราที่อยู่ในหน้านะคะก็คือจะมีฟอสระไม่โทกระจุดอะไรต่างๆแล้วก็มีเส้นสระเออืออดอตึกจักตึกจักตึกจักเต็มหน้าไปหมด
อ๋อ แล้วตอนนี้ลูกค้ากดได้แค่สองร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ
ว้า ไปแล้วขอบคุณ
ไม่จะบอกว่าถูกไหมจริงๆเพราะว่าก่อน
อืม
ราคาถูกมากจริงๆค่ะแล้วก็ไปทำมาจากประเทศเกาหลีนะคะที่จะบอกก็คือ
หน้านี้ไม่ใช่ราคานี้
โอ้โห
ว่า เจี๊ยบกำลังจะเริ่มมาทำตลาดจริงๆเราทำธุรกิจเยอะแยะมากมายเรากำลังจะเริ่มมาทำตลาดเกี่ยวกับฝอสระอาไม่โทเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีแบบดำเต็มหน้าไปหมดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าจะทำยังไงที่จะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะ
ค่ะ อ่า อ่ะหนูลองหนูลองปกปิดนะสมมติว่าอันนี้เราเป็นสีดำนะ
อ่ะปกปิดค่ะปกปิดนะคะปกปิดนะคะ
พี่เจี๊ยบอันเนี้ยคือได้อะไรบ้างคะได้
ก็คือตอนนี้เป็นหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งราคาสองร้อยหกสิบบาทที่บอกนะคะแต่ว่าเจี๊ยบยังมีตะกร้าเรามีกี่ตะกร้าคะวันนี้
โอ้ถูกมาก
มีสองตะกร้าค่ะ
เรามีสองตะกร้าค่ะอีกตะกร้าหนึ่งราคาดีมากกว่านี้อีกเป็นราคาเท่าไหร่นะคะ
นี่
อ่าราคา
สี่สี
อ๋อสี่สี่เก้าร้อยแปดสิบบาท
สี่สีเก้าร้อยแปดสิบบาทเหลือสองร้อยต้นๆนะคะ
ปิดดีมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือปิดดีมากต้องบอกว่าคือเขาปิดดีมากแล้วก็เนียนมากทั้งหมดมีสี่สีนะคะจริงๆมีสองตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งอะราคาทำไมทำไม
โอ้โห
อ่าคิดถึง
แต่งหน้าไหมจ๊ะ
ได้สิคะ
เร็วๆค่ะ
มา
แม่มา
ทุกคนมีสองตะกร้านะหนึ่งตะกร้าคือแท่งเดียว
เออพี่เจี๊ยบบอกก่อนมีกี่ตะกร้า
เอ่อหนึ่งตะกร้าคือแท่งเดียวค่ะแท่งเดียวปกติหกร้อยกว่าบาทนะคะตอนนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบห้าบาทซึ่งเจนนี่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเหลือประมาณสองร้อยหกสิบกว่าบาท
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งตะกร้าที่ราคาสูงกว่านะคะ
บวกพับ
บวกพัฟด้วยนะคะพัฟอันนี้ก็คือสี่อันถูกไหม
ใช่สี่อันบวกพับหนึ่งสี
ค่ะ
ค่ะ
บวกพับเลือกได้เลยค่ะ
หนึ่งหนึ่งสีบวกพัฟนะคะราคาเท่าไหร่คะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อือหือ
นะคะก็คือต้องบอกเลยว่าปกติอ่ะเราแบบขายแบบหกร้อยกว่าบาทนะคะแล้วก็มาขายที่เจนนี่ตอนนี้เหลือสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะอันนี้ ค่ะลูกค้าถามว่ามันคือรองพื้นใช่ไหม
มันเป็นคอนซีลเลอร์ผสมรองพื้นค่ะอันนี้มีคนได้สามร้อยยี่สิบเก้าด้วยคืออันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ผสมรองพื้นนะคะที่เจี๊ยบทำมาจากโรงงานชั้นนำที่ประเทศเกาหลีเลยจริงๆเข้าใจนะว่าแบบมาแบบนี้คืออยากจะมาเปิดตลาดว่าพี่เจี๊ยบโสภินภาเนี่ยกำลังจะมาลุยกำลังจะมาเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปลุย
เลิศ ค่ะ ติ๊ก ติ๊กตอก เออ
TikTok แล้วก็อยากจะมาเปิดตลาดเกี่ยวกับพูดคำว่าฝ้าได้ไหม
อ่า
ฝอสระอาไม่โท
พูด เออ
นะคะแล้วก็เจี๊ยบเป็นคนที่อยากจะลบหน้า
พูดได้แต่บอกว่ามันไม่ใช่การรักษาอะไรเงี้ย
ไม่ได้เป็นการรักษาเลยค่ะเป็นการแต่งหน้าเลยเท่านั้นไม่ไม่อันนี้
เออพูดได้ ก็คือพอเราปกปิดปุ๊บเนี่ยพวกฝ้ากระเนี่ยมันแลดูจางลงคือมันปกปิดไปเลยแลดูสวยขึ้นเออ
ใช่ใช่แลดูจางคือปกปิดไปเลยค่ะแล้วก็พอเราลบหน้าออกมาเราก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนมันก็เข้าใจแต่ว่า
อ่าเข้าใจค่ะเพราะว่าอันนี้มันคือเป็นคอนซีลเลอร์ผสมรองพื้น
ใช่ค่ะเป็นคนที่
งานด่วนงานเร่ง
คือสมมุติว่าเราแบบทาไปที่หน้าค่ะน้องบูมไปไหนแล้วอะตาย
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแม่เดี๋ยวจะไปหา
แล้ว
ขออนุญาตซูมหน้าพี่เจี๊ยบ
ค่ะ สมมุตินะอันนี้เอาง่ายๆเลยนะคะสมมุติว่าเราทาไปที่หน้าแบบนี้นี่แบบนี้นะคะปึ๊บแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้พัฟอันนี้ค่ะ
โอ้
ตบไปแบบนี้
อันนี้อีกตะกร้าคือมีพับให้เหรอคะ
มันแบบ ใช่ค่ะ
ใช่ มันมีสองตะกร้าค่ะ
หนึ่งแท่งบวกพับค่ะ
อ่ะ
หนึ่งแท่งบวก
หนึ่งแท่งบวกพัฟหนึ่งแท่งหนึ่งพัฟค่ะนี่ค่ะ
โอ้ หนึ่งแท่งหนึ่งพับคือสามห้าเก้าแต่
ใช่
ค่ะ
ลูกค้าได้สามสองเก้าอ่าลูกค้า
อ่าเนี่ยค่ะเนียนมาก
ลูกค้าเลือกได้นะอันนี้อันนี้สามีน้องเจนนี่นะคะ
เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบกับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ double เจี๊ยบ
นี่ค่ะมันเป็นแบบเนียนมากแบบนี้เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวทำ swatch สีสีให้ดูนะคะ
เลิศ
เนี่ย คืออยากให้ได้พับไปด้วยอ่ะเพราะว่ามันเนียนมาก
ถ้าได้พับไปด้วยเอาตะกร้าที่สอง
ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม สวยมากชื่อแบรนด์ว่าอะไรคะพี่เจี๊ยบจ๋า
ได้ คิวเร่ค่ะซึ่ง เราก็
C W คือคิว เล่
C U U R E ค่ะ
เออนี่อ่านไม่ออก
นี่นะคะให้ดูนะนี่คือสี
เลิ
สองหนึ่งจุดสองห้านะคะ
ศ
แล้วก็นี่คือสี
สวยอ่ะบูมลองใช้ไหม
แป๊บนึงค่ะ
พี่เจี๊ยบบอกก่อนว่าของเรามันมีเฉด undertone กี่กี่ undertone บ้าง
เนี่ยค่ะเนี่ยกำลังทำไปที่หน้าแล้วอ่ะเนี่ยอย่างนี้อ่ะเนี่ยนะคะ
เออ
แล้วก็อันนี้คือสีเข้ม
อืม
อันนี้คือสีเข้มไม่เห็นอ่ะ
ทำไง
อันนี้คือสีเข้ม
มามามา
โอ้ลงทุน เธอซื้อเหอะพี่ฉันลงทุนขนาดหนัก
อืม
เออ
อันนี้สีเข้ม
อืม อันนี้สีเข้ม
สามสีเห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะ มันจะมีสี่สีเธอ
เออสี
อุ้ย
อีกสีอยู่นี่
สีอะไร
แม่หนูมีปัญหาค่ะ
โอ้โหมีกะ
กูยอมแล้ว
ว้าย อ่ะอ่ะฉันยอมก็ได้อ่ะมาฉันทำให้ดู
หนูมีปัญหาค่ะแม่
อ่ะมาค่ะมานั่งค่ะมานั่งนะคะเชิญนั่งค่ะ
อย่างบูมเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงสีผิวอะไรน้ำผึ้งป่ะ
อ่ะกูหยุดเวลาให้มึงเลยอืม
มาอ่ะ
อืม
หยุดเวลาเลยมึงสั่งไปทำมาขนาดนี้
นี่นะคะโอ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไร
เออ
อ
ลูกเนี่ยค่ะ มันมัน
ืม
โอ้แก
มันปิดได้หมดเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เจี๊ยบดีมาก
เออมันปิดมันปิดได้
แล้วมีสามเบอร์สามสีเหมาะกับผิวคนไทยหมดเลย
เนี่ยค่ะ แล้วประเด็น
อืม
สีสีค่ะสีสี
คือหลังจากสีสีอย่างเงี้ยเราก็เอาสีอ่อนลงข้างบนแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ยสี่สีขอโทษค่ะ
แล้วเราก็ใช้พับื
อ ม
กลบไปแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบตบ คืออันเนี้ยทำสำหรับคนมีอย่างนี้เลยโดยเฉพาะนะคะ เนี่ยค่ะ
อื
พอกลบไปก็
อืม
ม
คือกลบได้เลยสำหรับใครที่มี
อุ้ยเอาพับไปด้วยเหอะ
ติ๊กตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยค่ะ ที่หน้า
เอาตะกร้าที่มีพับไปด้วยดีกว่า
เนี่ยค่ะ เนี่ยมันมีทุกสีดูสิอ่ะทางนี้นะคะโถทำไมลูกถึงได้ทุ่มเทขนาดนี้ไปทำงานที่บริษัทไหมลูก
เอาแม่แล้วหนูจะอยู่ยังไงอ่ะแม่เจี๊ยบ
อ้าว เนี่ยค่ะ มันมันกลบได้หมดเนี่ยค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะต้องบอกเลยว่าถ้าคุณมี
อืม
งานเร่งด่วน
สีแบบนี้ที่ที่หน้าของคุณนะคะ คุณก็ใช้แบบนี้เลย
นี่ดูแต่ละสีคือสิวคนไทยหมดเลย
นี่ นี่นี่อันนี้แบบเนียนมากจริงดู
อืม
เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็คือทำให้ดูแต่ว่ายังไม่ได้ทำให้ดูทั้งหน้า
บูม ดีจังเลยอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะ จะมี corrector มีแป้งมีทุกอย่างมี cushion อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อุ้ยรออุดหนุนเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
กำลังจะมานะคะ จากประเทศเกาหลีค่ะ
อ่ะ ดูนะสีเบอร์สี่สีเข้ากับผิวอันนี้ไม่ได้เรียงเบอร์นะอันนี้คือลอง
เลิ ศ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ให้ดู
ขอบคุณค่ะ
เลิศเลิศเลิ
เลิศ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 
แต่ดูหน้าแม่ซะก่อน
ศ
เออ
เลิศอ่าพี่เจี๊ยบก็คือแบบฉ่ำมากวันนี้
ใช่ใช่เพราะว่ามันฉ่ำมากจริงๆค่ะ ก็คือคิวเร่เนี่ยนะคะ เป็นแบรนด์ที่เจี๊ยบตั้งใจทำขึ้นมามากๆนี่ตอนแรกตอนนี้ยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์เยอะนะคะ
อืม
ปกติจริงๆเจี๊ยบก็แบบขายของอยู่หลากหลายขายเพชรขายนู่นขายนี่ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถอยถอยหลังให้พี่นิดนึง อ่าโอเค
วันนี้ก็คือตั้งใจที่จะมาลุยตลาดที่เกี่ยวกับการปกปิด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แบบอันนี้ไม่ใช่แบบแค่แลดูจางลงนะคะ
ใช่ค่ะแม่
มันเกร็บเกร็
เก็บ
เก็บเลย
บกิฟเลย
เก็บหายหมดเลยนะคะ
อุ้ยตอนนี้ตะกร้าที่คู่พับขายดีกว่า
แบบนี้มาก ค่ะ
ไม่แต่ว่าควรจะไปตะกร้าที่คู่พับจริงๆ
อืม
เพราะว่ามันแบบมันทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้นอืม
เออ ค่ะ
เนียนแบบนี้นะคะ
ทำให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้น
จางลงค่ะ อันนี้เขาไม่เรียกว่าจางลงนะคะ เขาเรียกว่าไม่มีเลย มันไม่ได้เป็นการบำรุงผิวมัน
มันไม่ได้
เออมันเป็นการ
เป็นการแต่งหน้า
บำรุง
ปกปิด
ค่ะ
แต่งหน้
นะ
เป็นการแต่งดูสิคะ
าทาปุ๊บปิดปั๊บสวย
นี่
นี่ไง นี่ไง
เลย
เมื่อกี้นี้น้อง
พี่บูมเนี่ยพี่บูมต้องมีเฉดนิดนึงอุ้ยตายหาขอโทษค่ะพี่บูมต้องมีเฉด
มาอ่ะอ่ะอ่ะ shading หน่อยอ่ะ อ่ะแต่งหน้า
ให้ข้างหน้าเราขายข้างหลังเราก็แต่งหน้าไป
คิวเร่นะคะสำหรับใครที่ยังแบบยังยังรู้ค่ะว่ามีตลาดคอนซีลเลอร์ค่อนข้างใหญ่
แล้วก็เฉดเฉดถูก
แต่ว่าเจี๊ยบอ่ะคือเป็นคนที่อายุจะห้าสิบ
เน้นการปกปิด
เน้นการปกปิดแล้วคือตรงตาของเจี๊ยบตรงนี้เป็นสีแบบดำนู่นนี่นั่นนู่นนี่อะไรก็ตามรอย
ค่ะ
แม่ขอพับแม่ขอ
ประวัติศาสตร์อะไรรอยประวัติศาสตร์อะไรก็ตามที่อยู่บนหน้าของเรานะคะ เราอยากจะออกจากบ้านเนี่ยเราไปแค่คอนซีลเลอร์บวกพัฟแค่นี้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้
ค่ะ กำลังจะบอกว่าพี่พี่ไปขายนะคะ อันนี้
ให้ค่ะ
ให้ไปเฉยๆ
ให้ค่ะสติกเกอร์นี่คือให้นะคะ
เอ้ยน่ารัก
ค่ะ ก็คือแบบอยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจแล้วก็ลองเข้าไปดูในคิวเร่ของเจี๊ยบ
ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตชดเวลาพี่เจี๊ยบสองนาทีสุดท้ายเออจริงๆตลาดเราเป็นตลาดห้านาที
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าของพี่เจี๊ยบหนูชอบมาก
โอเค
อันนี้ปกปิดดี
ต่อห้านาทีได้ไหม
อ่ะไปสามป่ะ อืม
เอาไปสามค่ะ
พิเศษให้ เจ้าแรกๆเราไม่รีบไง
เออ
เจ้าแรกๆไม่รีบ
หลังๆไม่ พอหลังๆเหลือสี่นาทีเราจะ
ไม่ตอนแรกจริงๆวันนี้วันนี้เจี๊ยบจะต้องไปทำ cushion ไปอะไรที่ประเทศเกาหลีนะคะ
โอ
แล้วก็พอ้ได้คิวน้องเจนนี่จะบอกว่าต่อคิวเองนะ
จริงเหรอ
เราเขียนเข้ามาเองเราโทรเข้ามาเองเราต่อเราต่อคิวแบบสุดๆของเราได้ตัวเองเลยนะ
ขอบคุณค่ะ แหม ตัวเองก็เบอร์ใหญ่เนาะถอคิวไม่บอก
จริงๆจริงๆไม่เราโทรมาเองเข้าไลน์เอง
จริงไม่แต่แต่พี่เจี๊ยบบอกว่าพี่เจี๊ยบเกรงใจพี่เจี๊ยบจะทำทุกอย่างตามขั้น
ขอบคุณนะคะพี่เจี๊ยบ
ได้
ตอน
ขอบคุณนะคะ
สำหรับใครที่กำลังมีปัญหานะคะมีอะไรมากมายอยู่บนหน้าตื่นเช้ามาไม่อยากออกจากบ้านเลยนะคะไม่มีความมั่นใจอยากให้ลองเปิดใจกับคิวเร่ของเจี๊ยบนะคะ
อืม นี่สติกเกอร์ที่พี่เจี๊ยบให้ไปเจนเอาไปติดแบบนี้น่ารักปะ
เลิ
ใช่น่ารักมากค่ะน่ารักมากแท่งเล็กๆแท่งนี้นะคะจะเปลี่ยนโลกเหมือนกันนะ
ศ
เนาะ
ค่ะ
คือตื่นมาตอนเช้าคือแบบหน้าแบบไม่ไหวแล้วอะ
ปกปิดได้เลย
ปกปิดได้เลยเมื่อกี้น้องเอาจุดดำๆนะคะ
ใช่ค่ะแม่
ค่ะ
แต่พอล้างหน้าออกจุดดำๆของตัวเอง
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
แกงานปกปิดเหมาะกับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิวเป็นรอยดำรอยแดงบนหน้าที่คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองคนที่หน้าสดไม่ไม่ไม่เลิศอะขอโทษจริงๆขออนุญาตพูดคำนี้แต่คือตอนนี้คือพอทาปุ๊บปกปิดได้หมดเลย
ใช่ ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะมีรอยอะไรบนใบหน้า อันนี้แนะนำเลยของพี่เจี๊ยบดีมากจริงๆเขาบอกว่าบางเบาใช้สีไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเนื้อเดียวกันปะคะ
คือเนื้อเดียวกันหมดเลยค่ะแต่ว่าสี หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยจะเป็นสีที่อ่อนที่สุดนะคะแล้วก็ หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
กับสองเนี่ยจะเป็นสีขาวเหลืองแล้วก็สองจุดเจ็ดห้า
อืม
เนี่ยจะเป็นสีที่เข้มสุดจริงๆอยากให้เข้าไปดูในคิวเล่ด้วยนะคะอยู่ใน
อ่า
TikTok นี่แหละ <coughs> เรากำลังจะเริ่มมาเปิดตลาดตรง TikTok นะคะ
ว้า
ก็อยากให้แบบเข้ามา
ว
ตรงนี้มาดูของน้องเจนนี่เสร็จแล้วก็ไปดูที่คิวเร่ของเราต่อได้เลยนะคะก็อยู่ใน
ขอบคุณค่ะ
TikTok ก็คือมีตะกร้านะคะ
มีมีช่องชื่อคิวเร่
C U R E นะคะเข้าไปได้เลยนี่
ตามได้เลยแกวันนี้ฉันแนะนำว่าเอาตัวคู่พับไปเพราะพับนี่น่ารักมากขออนุญาตค่ะพี่
นี่นะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะใช้
เจี๊ยบนี่
ใช่
ดีมากด้วยนิ่มหน้าค่ะ
และที่สำคัญคือพัฟอะเขาสามารถซักได้อันนี้
เออเนื้อพับดีมาก
อืม
สามารถซักได้เลยแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยนะคะเป็นแบบนี้นะคะ
เออ เลิศอ่ะลูกค้ารีบจิ้มนะอีกหนึ่งนาทีนะ ใครช้าอดหมดโปรนะคะมีคูปอง
เออ
support จากทางพี่ด้วยจากทางเจนด้ว
นี่นะคะ
ย
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบทวนราคาอีกทีได้ไหมคะสองตะกร้าของเราราคาเท่าไหร่
ตอนนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเป็นแท่งเดียวเนี่ยจะสองร้อยกว่าบาทนะคะประมาณสองร้อยบางคนได้สองร้อยหกสิบแต่ว่าถ้าเป็นทั้งหนึ่งสีบวกหนึ่งพัฟนะคะจะราคาประมาณสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ่า
แต่ว่าถ้าคนมีคูปองนะคะก็อาจจะเป็นเป็นราคาที่ลดลงไปอีก
ก็จะลดลงไปอีก
ค่ะ
ค่ะแบบนี้ค่ะ
ทุกคนเลือกโทนสีที่ต้องการได้เลยนะ ซื้อแบบว่าสว่างผสมเข้มก็ได้นะ ใช้ผสมกันได้ หรือว่าใช้เป็นกรอบหน้าก็ได้ หรือว่าจะใช้แค่สีสว่างบนหน้าก็ได้
ใช
แล้วแต่งานได้เลยนะคะสวยมาก
่ แล้วก็ใช้พับแบบนี้ค่ะเนาะ
เลิ
เอ
โอ้
ศ
ยนี่ไงดูสวยใช่
ใช่ค่ะแม่สวยเลยค่ะแม่
เอามามามาใครยังไม่จิ้มยังไม่ซื้อช้าอดหมดแล้วนะคะ เสียดายโปรมากนะปกติเท่าไหร่นะคะ
อ่า
หนูเขียนหนู
ปกติหกร้อยกว่าบาท
โอ้โห
หกร้อยกว่าบาทแล้วก็แบบบางทีเรามาใน TikTok ก็จะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือสองร้อยกว่าบาทประมาณ
ค่ะ
อืม
สองร้อยหกสิบ
อื
เลิ
<coughs> แล้วก็ถ้าสมมติมีเป็นโปรหนึ่งอันนะคะคู่กับพัฟก็คือตอนนี้สามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ
ศ อืมอันนี้ดี
ฝากพี่เจี๊ยบด้วยจริงๆเจี๊ยบเชื่อว่าปัญหาเนี้ยปัญหาผิวที่มีฝอสระอาไม่โทนเนี่ยเป็นปัญหาของคนไทยเนาะ
ค่ะ จ้ะ
จ้ะ
แล้วก็เจี๊ยบในเวลาไปไหนไม่ว่าจะไปญี่ปุ่นไปเกาหลีนะคะก็ไปเสาะหาผลิตภัณฑ์ที่ทำยังไงที่จะแต่งหน้าทำให้แบบมันกลบได้เอาเอาตรงเพราะว่า
อืมเข้าใจค่ะ
<coughs> เราจะใช้อะไรที่มันจะจางได้อะ
อืม
แล้วมันยากมาก
สวยค่ะ
<laughs> ก็เลยแบบ
นั่งมองเพลิน
นี่แหละค่ะก็เลยไปไปหาสิ่งนี้มานะคะเป็นคอนซีลเลอร์ผสมรองพื้นอยู่ในแท่งเดียว
ขอห้าสิบออเดอร์สุดท้ายเท่านั้นเอ้อ
เย
คอนซีลเลอร์ผสมรองพื้นของพี่เจี๊ยบนะคะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีครีมมี toner pad มีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรมาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ
อ่ะรออุดหนุนนะคะเลิศอ่ะลูกค้าห้าสิบออเดอร์สุดท้ายที่จะได้ซื้อแบรนด์พี่เจี๊ยบในราคาที่ถูก ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ผสมรองพื้นใช้ได้ทุกโอกาสใช้ได้กับทุกสภาพผิวหน้าปกปิดได้เลิศฝ้ากระรอยสิวรอยดำรอยแดง มีเฉดสีสีสีเหมาะกับคนไทยหมดเลยซื้อสีไหนไปใช้ได้หมด ถ้าเกิดว่าแบบไม่ชอบหนาๆก็ทาบางๆได้เลย ถ้าชอบหนาๆแบบเจนนี่กับบูมก็โปะได้เลย
ไม่ใช่
พวกเราชอบหนาๆนะ
ใช่ค่ะ เราปัญหาเยอะค่ะ
เออเราเป็นพวกปัญหาเยอะนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ต้องต้องขอบคุณเจนนี่ด้วยรู้ไหมจริงๆก่อนหน้านี้พี่จะเปิดตัวมาประมาณ
จ๋า
สองสาม เดือนแล้วแล้วก็ขายแหละก็สนุกก็แบบตื่นเช้ามาแต่พอมาดูไลฟ์อะมันทำให้พี่เกิดแรงบันดาลใจ
อืม โอ
แล้วก็คือ้กลับมาไลฟ์ในของตัวเองใหญ่เลยนะคะในคิวเล่ในแบบเจี๊ยบโคโซพินภาอะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออน้องทำให้พี่มีแรงบันดาลใจกันนะในการกลับมาแบบสนุกในการไลฟ์อีกครั้งนะคะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่เลยต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบที่แบบว่า พี่เขาทำตามขั้นตอนหมดเลย จริงๆเนี่ยคือ
<laughs> โทรเข้าไปในที่หนึ่งเห็นเบอร์โทรศัพท์แล้วเข้าไป add add เสร็จปุ๊บรอแล้วก็ทุกสิ่งค่ะก็
ขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
เรา happy
แล้วทุกวันเนี้ยอันนี้อันนี้ขอชี้แจงว่าบางทีน้องๆแอดมินอ่ะเขาไม่ค่อยแบบโซเชียลใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เหมือนล่าสุดอ่ะเมื่อวานหมอสุนินกับน้องเคที่เขาขอคิวมาเด็กก็ไม่รู้จักก็เลยไม่ได้ให้ไปกูก็ต้องไปเคลียร์
พี่รอได้ นะคะ นี่มีสองตะกร้านะคะทุกคนตะกร้าแรกเป็นหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะราคาสองร้อยประมาณตอนนี้ได้สองร้อยหกสิบกว่าบาทนะคะ
เรารู้ไงเราเล่นโซเชียลแต่เด็กๆอ่ะแอดมินอ่ะ
ตะกร้าสองนะคะราคาสามร้อยห้าสิบเก้าได้สองชิ้นแบบนี้นะ
บอกน้องทีหลังถามพี่ก่อนถามพี่ก่อน
พับดีมากๆนะคะ
เลิศอ่ะขออีกยี่สิบออเดอร์สุดท้า
พับดีมากๆขอดีมากๆ เย้
ย
ขอบคุณนะคะทุกคนแล้วก็เข้าไปตามพี่เจี๊ยบต่อได้
ได้
ได้เลย
นะคะในเจี๊ยบโสภิ
เลย
ค่ะ
นภาหรือว่าคิวเร่ได้เลยนะคะ
เลิศหรือว่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบแบบถ่ายคอนเทนต์แบบติดแฮชแท็กที่บ้านเดี๋ยวไป repost ให้แฟนคลับได้เห็น
อ๋อขอบคุณค่ะอันเมื่อ
เอ
กัน
กี้ที่เอาเอาที่บูมกำลังนอนอยู่บนเตียงเมื่อกี้เมื่อกี้แทนน่ารักมากเลย
อ
เออเอ้าไหน TikTok พี่เจี๊ยบขอมาเล่นหน่อยสิเล่นเพลงกัน
มาเล่น TikTok เลยค่ะ
ได้ได้ได้โอ๊ยทำไม่เป็นละสิ
มีไหมคะหรืออยู่ไหนคะขออนุญาตค่ะ เอาขอเดี๋ยวเจนทำให้ได้หมดเลย
ทำเป็นเหรอ จริงเหรอ
เออ
เออ
พี่เป็นคนแบบเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะเจี๊ยบเป็นมือใหม่
โอ้ย
TikTok นะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนด้วยนะคะ
อืม และไอไอประเภทที่เล่นไม่เป็นเนี่ยให้เวลาห้าวัน
ฮะ
หลังจากนั้นก็คือไม่เลิกเล่นอีกเลย
โอ้โห แต่ไม่แต่ว่าคุณนุ่นวรนุชเพื่อนดิฉันไงคุณเข้าใจป่ะโอ้โห
อุ้ยพี่นุ่นน่ารักเล่นสนุกเลย
ใช่นี่ค่ะ
ได้เดี๋ยวหาเพลงให้นะคะแม่
ค่ะทำยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ
เดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ
โอเคทุกคนขอบคุณมากนะคะนี่เป็นคิวเร่นะคะคิวเร่ทุกคนที่ซื้อไปก็จะบอกว่าสามารถปกปิดได้ดีเหมือนกันที่น้องบูเป็นี้นะคะก็
ค่ะแม่ใใช่ ค่ะแม่ปกปิดเลย
แล้วเดี๋ยวจะมีคุณเจี๊ยบชมพูนุชคอยสอนแต่งหน้าด้วยสามารถเข้าไปในคิวเร่ได้นะคะ
อ่ะอีกรอบหนึ่งซูมอีกรอบหนึ่งค่ะแม่อ่ะทุกคนรอดูนะ
เฮ้ยเธอเอาเฮ้ยเธอเอาไอ้ปากกาอันนี้เลยเห
อ่ะอีกทีอีกทีอีกที
ใช่
รอ
เอางี้เลยเหรอ
นี่เลย
โอ้
เธอตายแล้ว
อ้าว
อ่ะทุกคน
มาเมอ้าว
ทุ่มทุนมาก
แค่นี้พี่เจี๊ยบรักเธอจะแย่แล้วเธอต้อง
ตรงนี้ค่ะ
ไม่รู้
ลงทุน
อ๋ออ่ะ
จะรักยังไงแล้ว
อืม
ว้ายฉันก็ แล้วเดี๋ยวปรากฏว่าตอนหลังอะตอนตอนจบที่ล้างออกเนี่ย
เธอฉันตกกระป๋องแล้วตอนนี้เธอทำแบบนี้
ทำไมแม่เอาเราต้องให้เขาดูเลยนี่ขนาดประกาศเมจิกนะ
เฮ้ยไม่ทุกคนแต่มันดีจริงๆ
ได้ค่ะแล้วก็เราก็เอาสีอ่อนใส่ลงไปด้วยอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
จ้ะ อื
แล้ว
เออ
ม
ก็
เพิ่มความสว่าง
กบเราต้องปกปิดค่ะนะคะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะทำให้เราสามารถออกจากบ้านได้อย่างดีนะคะ
อุ้ยเลิศเลิศออเดอร์รัวเลยบูม
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
อันนี้ออเดอร์รัวเพราะมึงเลยเพราะมึงแบบว่าทำให้เห็นภาพ
โอ้โห โอ้โห
ใช่
ชัดมาก
บูมบูมจ๋าบูมบูม
บูมบูมเป็นคนดี
อืมจ้ะมามี
บูมวันไหนว่างไหนว่างอ่ะลูกไปอยู่ที่ออฟฟิศแม่สักนิด
แม่เจี๊ย
โอ้แม่
สักหน่อยก็ได้นะ
บแม่เจี๊ยบ
ลูกบูมจ๋า
แม่เจี๊ยบพฤศจิธันวาหนูมีวันหยุด
ใช้ทุกวันไหมใช้ทุก
นี่
แล้ว
วันนะ
นี่มาใช้ทุกวันเลยค่ะแม
ใช้ทุกวันนะบู
่
มใช้ทุกวันเนาะ
นะคะ
มาค่ะแม่เจี๊ยบเรามาเล่นกับสินค้ากัน
เนี่ยเนี่ย ทำยังไงอ่ะว้าย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไม่เป็น
หนูทำให้ได้หมด
โอเค
มาสี่คนเราถือคนละ
โอเค
แม่
สีกัน
โอเคค่ะอ่ะอ่ะ
จ๋า
อ่าเออ
โอเคค่ะ
ชวนพี่เจี๊ยบเล่น TikTok
ทุกคนอุดหนุนพี่เจี๊ยบหน่อยค่ะ
มา
มาขยับมาเลยค่ะพี่เจี๊ยบค่ะแล้วก็เต้นตาม
อ่ะ โอเค
feel น่ารักเออ มาทุกคนเราชวนพี่ดาราเล่น แล้วก็นั่งนิ่งๆก่อนหนึ่งเอาพอ one two three ไป ไปเต้นโอเคนะคะ
โอเค
อ่า
อ่านิ่งๆก่อน
ไม่ยากเนี่ย บูม
one two one two three
นี่ทุ่มทุนมากบูมอยากได้อะไรลูก โอ๊ย
เย
เย
บูมบูมจะเอาอะ
้
้
ไรบอกนะลูก
ค่ะแม่
พี่พี่ฟังก่อนขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบกับพี่เจี๊ยบด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวหนูไป repost ให้มามีด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
คะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยยอดไปนะแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you อื
ยอดวิ่งเลย
ม
ไว้นัดกันอีกนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ
เราเห็นชัด
ขอบคุณค่ะ
มี contact และสบายใจแล้ว
เดี๋ยวพี่จะจองไว้เดี๋ยวนี้อีกรอบหนึ่งไม่
ยอมแล้วแม่
ได้
ได้